สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆนะคะลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะจะเจอเมื่อไหร่ลักษณะคนคนนั้นนะคะจะเป็นคนแบบไหนนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากจนเกินไปนะคะ ก่อนอื่นขอขายของก่อนละกันนะคะครีมกันแดดนะคะ ที่มีส่วนผสมของวิตามินต่างๆมากมายนะคะปกป้องคุณจากแสงแดดนะคะแสงไฟนะคะซึ่ง มีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะดีนะคะ ราคานะคะอยู่ที่390 บาทแต่ตอนนี้นะคะนุ่นจัดโปรโมชั่นนะ เนี่ยทาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ โปรโมชั่น2ขวด500 บาทนะคะเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์นุ่นมาแล้วกันนะคะส่วนหนังสือนะคะถ้าใครต้องการนะคะ อยากมีหนังสือไว้อ่านนะคะช่วงกักตัวหรือว่าช่วงนี้นะอาจจะบางคนอาจจะได้ทำงานอยู่บ้านหรือว่าจะใช้ชีวิตอยู่บ้านเป็นหลักนะคะไว้คลายเหงาก็ได้นะคะปราบรักร้ายนายแบดบอยนะคะราคาอยู่ที่330 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากอ่านอีบุ๊กนะคะก็ที่แมปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้คุณนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะหลับตานะ แล้วอธิษฐานว่าใครความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะจะเจอเมื่อไหร่และเขาคนนั้นจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ น่าจะเลือกไพ่ได้แล้วนะคะนี่คือกองที่1นี่คือกองที่2นี่คือกองที่3เนาะ เดี๋ยวนุ่นขอเริ่มกองแรกเลยนะคะ คุณจะเจอความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่ Six of Cups Two of Pentacles The Sun นะคะ คุณจะเจอความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่ในช่วงของ2สัปดาห์นะคะ6สัปดาห์2เดือน6เดือน หรือว่า2ปีนะคะช้าสุดเนี่ยอาจจะเป็นน่าจะประมาณช่วง2ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วคุณจะเจอคนแบบไหน ก็คุณเนี่ยน่าจะคุณเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ คุณอาจจะพบรักนะคะ จากการเดินทางนะคะ หรือมีโอกาสที่คนเก่าๆนะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะมาเป็นคนเก่าๆ หรือคนที่เคยคุยแล้วหยุดความสัมพันธ์ไปเนี่ย มาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือคุณจะเจอคนคนนั้นจากเพื่อน เพื่อนเก่าแนะนำให้ คนรู้จักแนะนำให้นะคะ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ หรือเป็นผู้ใหญ่ที่มีนิสัยเด็กอะค่ะ อาจจะเป็นคนชอบทำอาหารด้วยก็ได้นะคะ ชอบถ่ายรูป ชอบธรรมชาตินะคะ เป็นคนจิตใจดีนะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของการงาน แต่ก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ เขาคนนี้นะคะ หรือเธอคนนี้ต้องเป็นคนที่เคยผ่านการเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ แต่เวลาเขารักใครเนี่ยเขารักจริงนะ ตอนที่เขามาเจอกับคุณเนี่ย หลังจากที่เขาเสียใจผิดหวังมาคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่เข้าไปในเยียวยาจิตใจเขา หรือว่าเขาเองเนี่ยหายจากความเศร้าใจแล้วเนี่ย เขาจะรักคุณมากนะคะ เขาจะดูแลคุณดีมากๆนะคะ คุณอาจจะเจอจากการที่เป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรือว่าท่องเที่ยวเราเจอหรือเริ่มต้นการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ แรกๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นแค่ตัวเลือกของกันและกันนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ชัดเจนนะคะ แต่พอนานๆไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถเอาคุณออกจากใจได้ เอาคุณออกจากความคิดได้ หรือคุณเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนเดิมเหมือนกันกับเขานะคะ คือไม่สามารถเอาเขาออกจากใจได้นะคะ แล้วมันจะเป็นความแบบกังวลใจความเครียดนะคะ นอนไม่หลับนะคะ เมื่อคิดถึงคนคนหนึ่งนะคะ มันทำให้คุณกับเขาเนี่ยรู้ว่า ต่างมีใจให้กันต่างชอบกันนะคะ เดี๋ยวนุ่นดูไพ่นางฟ้าเพิ่มเติมนะคะ เนี่ยค่ะ ความรักครั้งนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณนะคะ มีการเลิกลา ห่างหายจากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ไปนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างในเรื่องของฐานะทางการเงินสังคมด้วยนะคะ แต่ว่าคือไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามในสิ่งที่มันจะเป็นนะคะ คุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสเจอกับเขา ในจังหวะที่คุณเนี่ย ให้อิสระกับตัวเองอยู่ในช่วงฟื้นฟูตัวเองนะคะ ไปท่องเที่ยวหรือไปใช้ ชีวิตกับตัวเองให้เต็มที่เนี่ย แล้วคุณก็เลยมาเจอเขานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นุ่นมานะคะ หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต่อที่กองที่2นะคะ ว่าคุณจะเจอ ความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่ แล้วมีลักษณะแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอนะคะ ขายครีมก่อนนิดนึงนะคะคูต้าวิตครีม ครีมกันแดดนะคะ ที่มีวิตามินมากมาย ปกป้องคุณจากแสงแดด ปกป้องคุณจาก แสงไฟมลภาวะต่างๆนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ ช่วงโปรโมชั่นนะคะ 2 ขวด 500 บาทนะคะ หรือใครที่ต้องการ pre-order นิยายนะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่ LINE นะคะ หรือว่าจะไปอ่านในอีบุ๊กก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณจะพบความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นุ่นมานะคะ หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะ <coughs> 7 ดาบ 1 เหรียญและ 2 ดาบ คุณจะเจอคนคนนี้จากคุณน่าจะแอบชอบแอบมองคนคนนี้ หรือกับการคนคนนี้น่าจะแอบมองแอบชอบคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่แอบชอบแอบมองกันเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่มีความลังเลใจมีความไม่แน่ใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ คุณจะได้เจอคนคนนี้เมื่อไหร่ 7 วัน 7 สัปดาห์ 7 เดือนนะคะ2 สัปดาห์นะคะ หรือ 2 เดือน หรือว่า 2 ปีนะ คุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ หรือจริงๆคุณอาจจะเจอคนคนนี้แล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนชอบเล่นกีฬานะคะ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ ดูภายนอกเหมือนเป็นคนดุนะคะ แต่จริงๆไม่ดุนะ เป็นคนที่ชอบงานศิลปะนะคะ ชอบการวาดรูป เป็นคนที่ชอบความท้าทาย ชอบอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเศร้า เคยผ่านการผิดหวังเสียใจนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟนะคะ มีความเป็นเด็กนะคะ งอแงสูงนะ แต่ก็เป็นคนที่ชอบทำอาหาร หรือแบบชอบงานศิลปะ เวลาเขาทำอะไรที่มันเป็นงานศิลปะหรือทำอาหารเนี่ย เขาจะกลายเป็นคนใจเย็นมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ หรือชอบความท้าทาย มีคู่แข่งนะ หรือความรักครั้งนี้คุณอาจจะมีคู่แข่งก็ได้นะคะ โดดเด่นไปทางชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นทางโลกออนไลน์ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้นะ คุณเนี่ยน่าจะตกหลุมรักเขาก่อน คุณน่าจะสนใจเขาก่อนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้คนคนนี้มา เหมือนคุณมีความเอาแต่ใจอ่ะ จะทำทุกอย่างเลยอ่ะ เพื่อที่จะได้ความรักครั้งนี้มานะคะ หรือคุณอาจจะเคยจีบเขาไปแล้ว เคยแบบว่าปลื้มๆ หรือเคยลงมือไปแล้ว มันยังไม่ได้สักทีนะคะ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะ ได้คบกันเนาะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร Give your relationship a change อาจจะได้มีการเปลี่ยนสถานะจริงๆด้วยนะคะ เปลี่ยนความสัมพันธ์ Reconnection เพราะว่าอะไรมันเป็นพลังงานของคนเก่าๆ หรือคุณรู้จักกันอยู่ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่คุณตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะ Getting to know each other นะคะ อาจจะเป็นคนรู้ที่รู้จักกันมาตั้งนาน รู้จักกันดีนะคะ รู้จักมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งรู้จักนะ หรือถ้าคุณยังไม่รู้จักกันจริงๆนะ ตอนคุณรู้จักกัน ตอนคุณเจอกัน คุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคุ้นเคยกับคนคนนี้มานานนะคะ เหมือนรู้จัก เหมือนคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ นั่นคือความรู้สึกของคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2 ยังไงก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ หรือว่าต้องการจะสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็แอดไลน์มาหรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กองที่3นะคะ ใครที่ต้องการครีมกันแดดหรือว่าครีมที่ทำให้คุณผิวขาวขึ้นนะคะ แอดไลน์นุ่นมาหรือจะ ดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ราคา2ขวด500บาทจากปกติเนี่ยราคาขวดละ390นะ คุณประหยัดได้เยอะมากนะคะ เราใช้ได้นานถึง2เดือนบางคนใช้ได้3เดือนเลยนะ หรือใครที่ต้องการ pre-order นะคะ หนังสือนะ ไว้อ่านคลายเครียดก็ได้นะคะ หรือมันเป็นหนังสือที่อาจจะ ทำให้คุณมีกำลังใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักมากขึ้นก็ได้ บางทีคุณอาจจะมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าความรักอะค่ะ ถ้าเรารู้จักรักตัวเอง ความรักก็จะวิ่งไล่ตามเราเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่า คุณจะเจอความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่นะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นุ่นมานะคะ หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะ The Star 5ไม้เท้า 10ไม้เท้า คุณจะเจอความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่ 17 วันนะคะ 5 สัปดาห์ 10 สัปดาห์ 5 เดือน 10 เดือน 17 เดือน 5 ปีนะคะ อยู่ในช่วงนี้เนาะ แล้วคนที่คุณเจอเนี่ยจะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนโดดเด่น อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือหน้าตาดี ชอบร้องเพลง ชอบงานศิลปะ ชอบดูดาวนะคะ ชอบธรรมชาติ อาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกม เล่นเกมเก่งมากก็ได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับเกมก็ได้นะ เป็นคนที่ทำงานหนัก ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่แบบ มีความพยายามนะคะ ไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆนะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะชอบงานศิลปะนะคะ เครื่องปั้นดินเผานะ หรือมีความเป็นเด็กมากกว่าคุณ มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นผู้รู้ชอบอ่านหนังสือชอบศึกษาค้นหานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาทำงานเก่งมาก ทำงานเต็มที่ลุยเต็มที่นะคะ แต่ก็เป็นคนที่ฝักใฝ่เรื่องของธรรมะนะคะ เป็นคนเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมศีลธรรม อาจจะชอบทำบุญใจบุญสุนทานด้วยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะ มีความมั่นคงในชีวิตค่ะ เป็นคนแต่งตัวเก่งนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่เป็นคนที่ไว้ใจคนยากนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ มีความเศร้าอยู่อะไรบางอย่างอยู่ในใจ หรืออาจจะมีความหลังฝังใจที่ไม่ค่อยดีนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ดูภายนอกเนี่ยเข้าถึงยาก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว แล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ แต่ถ้ารู้จักกันเนี่ยจะรู้ว่าเขามีมุมของความเป็นเด็กนะคะ เป็นความเป็นเด็กดื้อแล้วก็รักอิสระนะคะ ชอบการท่องเที่ยวนะ แต่ก็มีนิสัยที่ขี้งอนนะคะ ขี้เหวี่ยงอยู่เหมือนกัน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าคุณรู้จักเขา เขาจะมีความเป็นเด็กนะ เขาไม่ใช่คนที่แบบจะบึ้งตึงตลอดเวลา แม้จะดูโลกส่วนตัวสูงอะแล้วคุณจะมีพลังงาน มีเคมีดึงดูด กันมากอะตอนเจอค่ะ แล้วก็ถ้าเจอกันนะคะ ลองเปิดใจคุยกัน เขาบอกว่า keep an open mind ลองเปิดใจคุยกัน ลองมีการแสดงออก หรือเขาเนี่ยอาจจะมาแสดงออกนะคะ ว่าสนใจคุณหรือจีบคุณ หรืออาจจะเป็นคุณที่ไปแสดงออกว่าจีบเขาก็ได้ เหมือนพอมันเจอกันเนี่ย มันจะมีพลังงาน มันจะมีเคมีบางอย่าง ที่รู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะคะ เหมือนหัวใจมันจะเปิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ และความรักครั้งนี้มันจะเหมือนเด็ก มันจะมีความสุขกระนุ่งกระนิ้งนะคะ มันไม่ได้เป็นพลังงานของความเครียดขนาดนั้นนะ ยังไงก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นุ่นมา หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย